สวัสดีครับ กับผมสิบเอกศุภสิทธิ์ แตงเอี่ยม วันนี้กับผมจะมานำเสนอ การค้นคว้าอิสระ เรื่องปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน Work from Home ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร บทที่ 1 ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัญหาทางสาธารณสุขที่มีความรุนแรงและส่งผลกระทบไปทั่วโลกในปัจจุบัน คือปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดที่รวดเร็วและกว้างขวางไปหลายประเทศทั่วโลก ทำให้องค์การอนามัยโลกได้ประกาศ ให้การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 เป็นการแพร่ระบาดใหญ่ จากการแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนที่ทวีความรุนแรงของโรคอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ผลจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อทุกวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานบริษัท ลูกจ้างประจำ ตลอดถึงบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนการทำงานอย่างกระทันหัน ในส่วนของประเทศไทยนั้น ผลกระทบจากโรคโควิด -19 ทำให้ต้องมีการทำงานจากที่บ้าน Work from Home เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาด และป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรและคนในครอบครัวในช่วงที่แพร่ระบาดอย่างหนักได้ครับ ในส่วนของรูปแบบการทำงานจากที่บ้าน Work from Home ของกองเขตระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังไม่เคยมีการทำงานในลักษณะดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบ โดยในสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ทำให้ราชการไม่สามารถเข้าปฏิบัติงานได้ตามเช่นเดิม รูปแบบการทำงานจากที่บ้านจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติงานอย่างกระทันหัน ทำให้ข้าราชการมีข้อจำกัดในการเตรียมความพร้อมในการทำงานจากที่บ้าน จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยข้าราชการมีปัญหาและอุปสรรคอย่างมากในหลายด้านครับ ข้าราชการบางคนยังรู้สึกอยากทำงานแบบเดิม ในขณะที่ข้าราชการบางคนอยากปฏิบัติงานแบบใหม่ ทำให้ไม่สามารถสรุปได้ว่าข้าราชการกองเขตระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหารมีปัจจัยใดที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน วงเล็บ Work from Home ของข้าราชการ จากเหตุผลทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นประกอบกับยังไม่เคยมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน วงเล็บ Work from Home ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร จึงทำให้ผู้วิจัยสนใจที่จะศึกษาปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน วงเล็บ Work from Home เพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ในการวางแผนและการพัฒนาการทำงานในรูปแบบนี้ต่อไปครับ คำถามการวิจัย ปัจจัยด้านใดที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร วัตถุประสงค์ของการศึกษา ข้อ 1 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการปฏิบัติตามนโยบายการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร 2 เพื่อศึกษาปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร สมมติฐานของการศึกษา ข้อที่ 1 ปัจจัยด้านลักษณะงานมีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ข้อ 2 ปัจจัยด้านนโยบายขององค์การ มีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ข้อ 3 ปัจจัยด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี มีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตด้านเนื้อหา เนื้อหาการศึกษาครั้งนี้มุ่งเน้นในการศึกษาปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ทั้ง 3 ปัจจัยได้แก่ 1 ด้านลักษณะงาน ด้านนโยบายองค์การ ด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี ความพร้อมของผู้ปฏิบัติงานและหน่วยงานที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคือแบบสอบถามปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ขอบเขตด้านประชากร ประชากรของการวิจัยครั้งนี้คือ ข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ที่ปฏิบัติราชการในปีงบประมาณ 2564 ขอบเขตด้านเวลา การวิจัยเริ่มต้นในช่วงระหว่างเดือนตุลาคม 2564 และเสร็จสิ้นในเดือนธันวาคม 2565 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือน นิยามศัพท์เฉพาะ การทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) หมายถึง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อและการสื่อสารในการทำงานจากที่บ้านของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ตามประกาศข่าวราชการทหารเรื่องขอให้ข้าราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย แจ้งกำลังพลให้เริ่มปฏิบัติงาน WORK FROM HOME ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย 2 ประสิทธิภาพการทำงานในการวิจัยฉบับนี้หมายถึงข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร สามารถบริหารจัดการเวลาการทำงานได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่า รวมทั้งยังสามารถจัดสรรปริมาณงานได้อย่างเหมาะสม ไม่มากหรือน้อยจนเกินความจำเป็นหรือเกินขีดความสามารถในตัวบุคลากรเพื่อให้งานที่เสร็จสมบูรณ์ได้ตามระยะเวลาที่องค์กรกำหนดและผลลัพธ์ของงานมีคุณภาพสามารถนำไปใช้ได้อย่างแท้จริง อีกทั้งยังประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายต่างๆในการมาทำงานอีกด้วยครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ทำให้ผู้บังคับบัญชา ทำให้ทราบ ถึงปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (work from home) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร 2. ทำให้ทราบถึงปัญหาของการปฏิบัติ ตามนโยบายการทำงานจากที่บ้านในช่วง สถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร 3. ทำให้ผู้บังคับบัญชาและข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร สามารถนำข้อมูลมาใช้ให้เป็นประโยชน์สนับสนุนต่อปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน บทที่ 2 แนวความคิดทฤษฎีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ การวิจัยปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน Work from Home ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร การศึกษานี้ผู้วิจัยได้กำหนดกรอบแนวคิดในการวิจัยโดยพิจารณาจากทฤษฎีพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง กับการทำงานจากที่บ้าน ได้แก่ ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์และมีผลกระทบต่อการ Work from Home ในการวิจัยครั้งนี้มีทั้งหมด 3 ด้าน ได้แก่ ด้านลักษณะงาน ด้านนโยบายองค์การ ด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี มีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการ Work from Home โดยปรับ ใช้ปัจจัยด้านต่างๆ มาจากงานวิจัยของ Peterson and Bowman อ้างอิงใน กันรัตน์ ประเสริฐธนากุล 2564 มาใช้ในการกำหนดกรอบความคิดการวิจัยในครั้งนี้ครับ ตัวแปรอิสระครับ ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ และมีผลกระทบต่อการ Work from Home 1. ด้านลักษณะงาน 2. ด้านนโยบายองค์การ 3. ด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี ปัจจัยส่วนบุคคล 1. เพศ 2. อายุ 3. สถานภาพสมรส 4. ตำแหน่งงาน 5. วุฒิการศึกษา 6. ประสบการณ์ในการทำงาน 7. ประเภทของงาน ตัวแปรอิสระ ประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน Work from Home ได้แก่ 1. คุณภาพของงาน 2. ปริมาณงาน 3. เวลา 4. ค่าใช้จ่าย วิธีการดำเนินการศึกษา การกำหนดประชากรและการสุ่มตัวอย่าง ประชากรในการวิจัย ได้แก่ข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร รวมทั้งสิ้น 59 นาย โดยผู้วิจัยได้ทำการศึกษาและรวบรวมข้อมูลจากประชากร เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยแบบสอบถามความคิดเห็นเรื่อง ปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (work from home) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ที่ผู้วิจัยได้พัฒนามาจากการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำงานจากที่บ้าน (work from home) โดยดัดแปลงแบบสอบถามมาจากชาลินี ทิติโชติ พานิช มนทิรา เทียนประสิทธิ์ และคณะ โดยแบบสอบถามแบ่งออกเป็น 5 ส่วนดังนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ส่วนที่ 1 แบบสอบถามข้อมูลส่วนบุคคล ประกอบด้วย 7 ข้อ ได้แก่เพศ อายุ สถานภาพ ตำแหน่งงาน วุฒิการศึกษา ประสบการณ์ในการทำงาน ประเภทของงาน ตามลำดับ 2 แบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับด้านลักษณะงาน 5 ข้อคำถาม 6 ส่วนที่ 3 แบบสอบถามความคิดเห็นด้านนโยบายองค์การ 5 ข้อ ส่วนที่ 4 แบบสอบถามความคิดเห็นด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี 10 ข้อคำถาม ส่วนที่ 5 ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีต่อการทำงานจากที่บ้าน (work from home) ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ประกอบด้วยข้อคำถาม ความคิดเห็นต่อสถานการณ์โรคโควิด -19 ความคิดเห็นต่อการทำงานจากที่บ้าน (work from home) ในสถานการณ์โรคโควิด -19 และแนวทางการพัฒนาการทำงานจากที่บ้าน (work from home) แบบสอบถามในส่วนที่ 2 ถึง 4 จะใช้มาตรวัดแบบมาตราส่วนแบบประเมินค่า 5 ระดับ จากระดับคะแนน 1 ถึง 5 ได้แก่ โดยให้ประชากรเลือกหมายเลขที่ตรงกับความคิดเห็นมากที่สุดเพียงข้อเดียว ได้แก่ 1 หมายถึงเห็นด้วยน้อยที่สุด 2 หมายถึงเห็นด้วยน้อย 3 เห็นด้วยปานกลาง 4 เห็นด้วยมาก 5 เห็นด้วยมากที่สุด การหาคุณภาพของเครื่องมือครับนำเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษามาวิจัยตรวจสอบคุณภาพโดยวิธีการ ดังนี้ ความตรงเชิงเนื้อหา โดยนำแบบสอบถามให้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3ท่าน ได้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางนโยบายองค์การ 1 ท่าน ผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดการประเมินผล 1 ท่าน ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบแพลตฟอร์มจ๊ะเอ๋ 1 ท่าน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาให้ครอบคลุมเหมาะสมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ตามข้อเสนอแนะ จากการหาค่าความตรงโดยให้ค่า IOC ที่เหมาะสมเท่ากับ 0.5 ขึ้นไป การหาความเที่ยงของเครื่องมือ ผู้วิจัยนำแบบสอบถามที่แก้ไขตามข้อเสนอแนะของผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่านมาทดลองใช้กับข้าราชการในสังกัดอื่นของกรมแผนที่ทหาร โดยที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างจำนวน 30 คน โดยการหาค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบาค 4 การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนดังนี้ 1 ผู้วิจัยดำเนินการส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ของการศึกษาและขออนุญาตเก็บข้อมูลของข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร ผู้วิจัยส่งแบบสอบถามออนไลน์ผ่าน Google Form ให้ข้าราชการกองเขตระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร เมื่อข้าราชการกองเขตแดนระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร เข้าไปใน Google Form จะมีคำชี้แจงวัตถุประสงค์ของข้าราชการรายละเอียดการรวบรวมข้อมูลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในการศึกษาครั้งนี้ และขอความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามคำชี้แจงวิธีการตอบแบบสอบถาม กรณีที่กลุ่มตัวอย่างมีข้อสงสัยเพิ่มเติม จะมีเบอร์โทรศัพท์พร้อมอีเมล address ของผู้วิจัยเพื่อการสอบถาม หากกรณีกลุ่มตัวอย่างไม่สะดวกในการให้ข้อมูล มีคำแนะนำว่ากลุ่มตัวอย่างสามารถถอนจากการศึกษาได้ และข้อมูลจะถูกวิเคราะห์ในภาพรวมไม่ระบุชื่อผู้ตอบแบบสอบถาม และไม่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์ต่อการทำงาน 3. ติดตามการทำงาน ติดตามการตอบกลับของข้อมูลจากแบบสอบถามออนไลน์ และตรวจสอบความครบถ้วนสมบูรณ์ของข้อมูลที่ได้จาก Google Form ก่อนนำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติครับ 5. สถิติที่ใช้และการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลจาก Google Form จะถูกส่งไปยัง Excel เพื่อตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ก่อนนำมาวิเคราะห์โดยโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ กำหนดการวิเคราะห์ของข้อมูลไว้แบบการทดสอบ 2 ทางคือ อัลฟาที่ 0.5 การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ต่อวัตถุประสงค์ของงานวิจัย จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากประชากรที่ตอบแบบสอบถามและเลือกเทคนิคที่วิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติที่สามารถตอบวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดยใช้โปรแกรม SPSS ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. วิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลของประชากร วิเคราะห์โดยใช้สถิติพรรณนา ได้แก่ ความถี่ ร้อยละ 2. วิเคราะห์ปัจจัย ที่มีผลต่อปัจจัยที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการทำงานจากที่บ้าน (WORK FROM HOME) ในช่วงสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ของข้าราชการกองเขตระหว่างประเทศกรมแผนที่ทหาร โดยใช้สถิติทดสอบหาค่าสัมประสิทธิ์ สหสัมพันธ์ของเพียร์สัน โดยทำการทดสอบที่ระดับ นัยสำคัญเท่ากับ 0.05 การนำเสนอ การค้นคว้าอิสระ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ